อนุญาติห้ามเดินพอเรารู้ไป็ใส่พอใดใต้แล้ว ันบ่แมนเงินของนองเด้อเป็นเงินของอันผู้ยหญ่ใจบุญเพิ่นอยู่ทางประเทศไทยเพิ่นมีชื้อว่าไอยเข้มเผ็ดนะไายเข้มเผนะ็ดประจิต <c oughs> สบายดีเด้อเนาะพอแม่พี่น้องโบสสุภูสุสคนวันนี้มาพบกับพวกเขาเซนเา่าเซนเดิมเนาะยูทีบานจุกแม่นบอกมันจุกฤสีเบาวไปก็คือเป็นบารรับแลาะสำหรับครูคิวเองบม่เคยมาจักเื่อ ไยไม่จันพามาเนาะพี่นอ้องคือเข้ากัไเลมาร่มกับบรรดานี่แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะชาวบ้านก็นล่มกันไปสักพักหนึ่งแล้วพี่นอ้องนะอันนี้คือผู้เฒ่าผู้แก่อยู่บ้านเฮาเนี่แหล้นี่คนนี้ก็เป็นเฒ่าแก่เป็นประจำมู่บานเลยคันสิออกไปก็คือเป็นเป็นอ่าหวหนานาเนาะ <c oughs> เป็นในบ้านพี่นอ้องแต่ว่าอ่าจากการที่ท้ามบรรดาพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือประชาชนดำรงชีวิตอยูย่แบบนี้แหละพี่นอ้องเห็ดให้เฮ็ดนา แต่กับอ่าแต่ละรลัางคาเฮือนเขาเจาก็ดำรงชีวิตแบบอ่ามีขอบมีครัวยุ่อนานพี่น้องเนาะพร้อมกันเฮ็ดพร้อมกันไปกับโบทเฮิรก็ว่าทุกอย่างมีเขากินมีอาหารกินมีเป็ดไก่เลี้ยงกับือว่าโอเคแล้วพี่น้องเนาะแต่ว่ามีขอบครวรหนึ่งที่เพิ่นแนะนำมาว่า ค่อนข้างที่ว่าคัดเขินพอสมควรนะพี่น้องคือเขามานั่งท่าได้กี่แหละนอนเนี่ยขอบครัวของเอื่อยเพิ่นอยู่ในหัฮะพี่น้องเดี๋ยวเราไปทักทายสบายดีลมกันเนาะป้าจะเป็นจังได้พี่น้องโอ้ยสบายดีสบายดีด้วยไอเป็นบ่สบายดีมั้งเนาะเออขึ้นไปขึ้นกันได้ป่ะเอ้ยได้อะเออคิดว่าคลำเออสบายดีเนาะแม่เท้าเนาะเห็นยังกินนนั่เห็นยังกินอยู่พุ่น แม่ท้าวย่างกินต้มน้ำเอ่อตะกี้ไปเห็นอันน่องกับมาทาเอือยยุเอือยไปใส่มาเก็นั่งไม่ไหวเอือยไปยังมาไปลโกของกินไปโกของกินไปยังมาได้ในพักเอ่อเขาเจ้าอันผู้ใหญ่บ้านบอกว่าครอบครัวเฮานี่มีแต่เอือยกับลูกที่ซื้อแล้วแม่เท้านี่ยด้วยแม่เท้าวเด้๋ย แม่เทานี่มายุบโปสันก้อนนั้นี่ไแม่เทาบ่ได้ยุบโป้ตีเฮยไแม่เทาาใส่เฮยไแม่เทาอ๋อยุ่งังนี่ตี้แม่เทาเป็นแม่เขงผู้หน้เจ้ามีลูกคนเดียวนี่เราอันอนุญาตทำได้อันพอเรารู้ไปใส่ตายแล้วโอ้เสียใจนําเด้ออันพอเราตายแลยจักปีแล้วตายปีแล้ว เราปลูกผู้กกอ้ไม่นาะไม่ได้ผู้เดียวนี่เนาะซื้อ,อยังก่อซื้อบุญมีอ๋อซื้อบุญมีญม,บมีบุญเด้อตัวเดอ้อจักปีหล่ะจักปีหล่ะไองปีสองปีอป๋สอสันเอือยรู้ซื้อยังที่ที่ซื่อที่อ๋อเอ๋ยทีนะ่จักปีหล่ะเอ๋ยเดี๋ยวจักปีหล่ะไม่ต้องอายแหละ อะไรกปีละมันมุกบ่าออกถึงเราสร้างมุกเกล็ดในบ้านซื้อวันในบ้านแล้วลูกบาาก้านอะไรจะปีแล้วสี่สิบแปดสี่สิบแปดปีเราห้าก็มีลูกนี่เนาะเออพวกัวกเจ้าเป็นยังคือว่าเาากกสียเจ็บเออเจ็บกระเพาะอาเซียบ่มีชุขซาราบ้านเฮาเน้อคงชุขซารามีไหม อันฮอโมนอะบานเฮาน่มีอะยุไซบนบานเฮาสันไม่อบบานเฮานี้ยุปหาดนี่ยางไปดิหอดบอสองสองสมงหอดบอเรือสามสมวงบอปามันไปใส่ห่วเข้าวเจ้ายุ่นสุสลายางไปประมาณสามส่วง เออยานวะไม่ต้องยานไม่ต้องยานนี่บ่เดียวจะเอาขนมให้กินไม่ต้องยานเลยเคยกินขนมบ่กินเคยกินน่ะผู้ใดเอามาให้กินแม่์วะเอยุพั่ธ์นี้บุมี่เขาเจาะคายขนมเนาะบุเห็นเพลยคายเนาะสั่นซีสือขนมซีสือแบบอยากได้เกลืออยากได้แป้งนัวไปซื้ออยู่ไซือบ้านนนใจบ้านนนใจยางยางไปวะแต่บ้านนนใจไกลบ่ ประมาณจักรสมองเอื่ยยางไปจักรสมองยางไปซ่องสมองไปสื่อเครื่องแล้วก็ยางมาซ่องสมองเป็นสีสมองเนาะสีสมองพี่น้องป้าตอนนึงเลยไปเตะสะเทอก็กินข้าวสายจังหวัดหอนเอื่ยกับมันยางไปอยู่ทีอ๋อคือแมันเสือแมันสงแมันอีหยังจังซี่นี่อยากได้มันต้องไปซื้ออยู่พุ่นมดเลยโอ้เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว แต่ว่าเหื่อเหื่อเอยกับขอนค้างที่ว่ายัางยังดีอยู่เนาะอันนี้เป็นปุ๊กปีเหลียวปีก้อนนี่ที่แมนอันพวกเอ๋ยปุ๊กครตีอ๋อแล้วอันนี้แมนบอลยูบอลน,นอนบอลกินยังสี่เนาะไม่เท้าก็นนอนสินอนด้วกันสามคนบ่มีผเสือ้อปะไม่เท้าบนอนได้เอ๋ยบ่แห้งก็ได้เลงสีบ่ไเดยยินนองบ่มีใหม่เะนอนยังสี่ได้นี่ โอ้บนห้าว่าสนยำนาวดูแต่ว่า ai, <N un> <N un> ยำนี้แต่สบายเนาะยำนี้ยำหอนสบายอยู่นอนได้เอออย่างดีที่มีมุงเนี่ยพี่น้องเพิ่นมีสาบตัวหนึ่งไม้เติบแล้วก็มีมุงแต่ว่าบ่มีผ่าเสืออ่ามองบ่ค่อนข้างขาดแล้วนะลุดร้านทามได้ไหมเท้าอยู่เฮือนอื่นเขาเจ้ากับบุ๊มีผ่าเสือหรือว่ามีแต่เฮือนเฮามีเออเฮือนมีแต <N un> <an> ่เฮาบุ๊มีเฮือนอื่นกับบุ๊มีติเนอื่นมีเฮือนอื่นมี เจ๊เฮาบ่มีแล้วเอือยนี่เฮ็ดให้เฮ็ดนาใช่ป่ะนาก็มีอ่ะบ่มีเฮ็ดให้เฮ็ดให้เออสิกินนมดิกินนมมาโอ้บ่กินแล้วติ2ปีแล้วยายล่ะบ่กินแล้วเออเอือยเฮ็ดให้ปีแล้วเนี่ยเขาเจ๊เปล่าเก40โอ้สิสิพูน่ะให้ให้ใชหมดอเขาซั่น ในนี้แหละใส่หนีมีหนีเด้อสันหนีนี่ใส่มืดแล้วเดี๋ยวนี้มืดแล้วยังยัางลายบ่อนี้เอย่ยยัางลายบ่อน้อยนะเอ่ยเฮยยังคือว่าไปเป็นหนีเขาบอกให้น้องฟังเลยด้วยกะเขา้กากะเข้ากินอ๋อไปไปเอาเขามากินนะป,นปีปีใดที่บุบเฮทัยบุบอะไรเขาเราไปเอาของเขามากิน เราเป็นหนี้เขาเราปีใดที่คิดแต่เขาแล้วก็เอาเขาไปใส่หนี้เขาเราปีนี้ยังใส่พระท่านมดเธออย่งางไรปันใดหน,นี้เลยอย่งไรอย่างซ้งงำใดไรเป็นเงินนี่ยังซ้ำใดอย่างซ้ำใดหนีที่ไปติดเขาฮนะน่ะโอ้โหไรไรเป็นเขานี่ยังจักเป่ <c oughs> ายัง <c oughs> สิบเปาย่างสิบเปาไหเปานี่ยไรเป็นเงินสิบเป่าก็ อะไรเป็นเงินเปาหนึ่งมันถืออยู่แค่กิโลละสามสิบอ่ะสิบเปาเนี่ยมันก็ค่อนข้างก็ยังไายเติบยังไายหนึ่งนะสิบเปาก็ประมาณประมาณสี่ร้อยโลเนาะสี่ร้อยโลโลหนึ่งประมาณสองพันอ่ะโลโลหนึ่งแสดงเข้ามาสื่อโลนึ่งแสดงโลโลสองพันก็แสดงว่าปัจจุบันเออเออเป็นนี้เขาจะเออเกือบหอดลาบแน่นอน กก็เานอันยูคเฮืองเฮามีเป็ดไก่หมูมาหมูม,มีมีเป็ดกับไก่อืมอืม้อ,อแกเป็นจำลองอ่ะสันเขาที่เออยอามากเออยไปใส่นี้เขาแล้วเราเมือ่อเดาด้นนี้เขาสันเออยเอาใส่มากินเขาโลตดตอนใดโลกิน <laughs> มีวันโลอยู่ปะโลดตำบ,บานเลยโลดจิตใ,ใจมันอะโลดบัดจิตใจมากินไปโลดเอาไปยังย้ายจิตติดเขาเข้าเนาะ เอาแห้งไปอะโอ้แห้งไปสัวเนาะยังสี่เนาะยู่กันยังสี่นะพี่เนาะบอลดังไฟดังฟืนกันเยอะพุ่นเนาะพี่เนาะนั่มนี่สะดวกสบายเยอะเนาะนั่มเนาะบอลดังไฟกับคอนขางประหยากนั่มไปแน่เนาะเดี๋ยว่าเพือ่อนเนี่ยคอนขางสภาพคือยังดีอยู่พี่เนาะก็คือกับเพื่อนไล่ล่าลังที่เขาผ่านมาแหละเนาะแต่หากสภาพทางครอบครัวหากบ่มีผู้ชายอยู่ <o> พอวอยุุแล้วกเลือแต่เอืดอยอายุสี่<อ>สิบตายไปนี่ก็ลูกผู้น้อยนี่อันเราบวกินละตินนมเอเอนะเ,เ,เสาแล้วเนะาะยังกินนมอด้วยปะเอ่อเราก็ได้กินขนมตลอด,ลดอด้วยปะกินตลอดอยู่เอ้ยแม,ม่ไปส่งมาให้เีนอแๆๆๆม่ไปโอ้หนาหักด้ยซองปีกับซ้ำลูกคอยลูกคอยกับใส่ซ่องปีไปอ่าซ้ำเดียวกัน เออแม่เทา้าลืมท่านแม่เทา้าซื้อ,อยังสันนะปีแม่เทา้าปีปีอ,ปอ๋อแม่เท้าจากปีแล้วแม่เทา้าอายุอหกสิบละอื <c oughs> อันนั้นมันเขากินที่แม่เทา้าเออมันยังล่ยอยู่เนาะยังกลุ่มอาทิตย์หนึ่งเนาะประมาณอาทิตย์หนึ่งเมื่อสักกตรองไดไปเอา เอยวันทีกี่ไปเอาเขานี่มันเอาแห้งงานไปเปลี่ยนเอาไม้เขามาจะได้แบบเอยไปเอาเขาเข้ามากินเลรวเอยตรงได้ไปเฮ็ดเวียให้เขาไปเฮ็ดไทยให้เขาไปเฮ็ดนายให้เขาอ,อแหงงานนึงนี่ได้เขาจากโลิบโลอ,ลอ่ะ๑๐โลเขาเปือยกับเขาซ่านอ่ะเขาซานอ่ะเขาซานสิบโลต่อแหงงานหน,นึ่งเนาะหมื่นหน,นึ่งเนาะ สงามหานตัวสิบโลตัวสามห้าน่ะโอ้ว้าวโอ้คำังนักเตบเออปีนี้เอ๋ยหัเฮ็ดไห้อะเห็ดอะไรเฮ็ดกลางปอยููใส่ยูใส่ห้ประมาณเดกกลงใส่นานะอ๋อน่นวเ่ั่คอ๋อเออเบิ่งห้นอให้ให้เป็นล้างน้ำเจีวมเจ็บหัน้าพอดีแม่นาแม่นาแมันบอกเออยู่มอสินาะยู่มอไห้ อะไรปัญหาอ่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 ากินเหล่าใช่ไหมแกะคือเต่าแะทางเราหมด่อเราบอกไปนี่ทาได้สิจูดแล้วก็ทาได้สิไปปลูกเนาะเขาปลูกมีแล้วเขาปลูกอเออมีเขาปลูกแล้วอ่าอ่าอ่าย <c oughs> <c oughs> ังสันนะ่นเนาะนี่พี่น้องผ่าทางให้กับผ่าบักใหญ่เติบอือ อาหารการกินนี่เก็บพักเก็บน้องมากินพอได้กินอยู่เป่พอมีอยู่เนาะเดี๋ยวสันน้องสิเอาเงินให้เอือยเอือยก็ใจ่ายเงินเป็นอยู่เนาะยุบานเท่านี้บ่มีบ่วนอันคายเครืองแต่ว่าเอือยเอือยไปอีกบานหนึ่งเนาะเอือยยางไปไหมน่ะไปซื้อเขาบของกินมันบ่เออเดี๋ยวน้องสิเอาเงินไปให้เอือยได้ล่ะเอือยตัวใดมันจําเป็นเอือยก็ไปซื้อเด้อมันมีเงิน เด <that> ี๋ยวจะเอาเงินให้ไปซื้อเขาได้ประมาณอยู่เป่าหนึ่งเลยแต่ว่าเออเอามาบ๊วยดิเป่าหนึ่งไปซื้อเท่าน้อยก็ได้แล้วก็ซื้อกันส่งซื้อเสื้อให้ลูกชายแด่นองกับปู่ว่าเออมีลูกชายซ้ำนี่นะก็สิได้สกเครื่องมาให้โอ้แต่ว่าน้องก็มาแต่พุ่นนี่มาแต่บ้านน้ำยาวคนนี่เออเดี๋ยวจะเอาเงินให้ก่อนเำย่งไงไ่จัน เงินสามเซนหานี่ถาเอื่อยไปจางนี่จักแห่งงานสิได้จักมือจักมมึอสิได้สามเซนหา มือมือหนึ่งจางใดเท่าไดสมมติวอ,อะไระเป็นเงินนมือนหนึ่งเออได้เพันห0าสิบหสบไดหบ้หาสิบหอดอ่ะหาจะอยู่มืนหนึงไดหอันนี้กันนะจะได้เจ็ดหมื่นนะเออไปจางเจ็ดมื่นเออได้กันซ้ำนี่ซามแซนกับหาสิบันกีบนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเอาสิมอบให้ทางเออยังแลือก็ซื้อซื้ออะไรลืมนั้นเนี่ เออมาให้ทางเออยีเนาะแม่แมลกอ้อนแล้วก็แม่เท้านี่เด้อเพื่อนำกานกับห้เอื่อยี่นี่ถ่าได้ลงไปแล้วก็ไปสือเขาเนาะเขาก็อีกประมาณสี่ห้ามือกับสีเมือเต่าเออยไปสือเขาแต่ว่าตอนในแบกเอาเองว่ะโอ้ลำบากบนแบกเนาะเออยถ้าเออยมีแบบมีร้านมีหนองมียังกับส่วนเขาจอบไปนำเด้อแบกช่วยๆกันมันนักเด้ยอ่า ถ้าน้องก็ย่างมากก็โอ้เรเคยมาจจกเต๋อขึ้นดอยกับเมย์เลย์ไปใกลเติบก็จะเอาทางนี้มาให้ก็โอ้โหถ้าพรขึ้นดอยาพรมเครื่องนอนนี่มีมั้ยละเนาะอย่างอย่างเจ๊ผาเสือเนาะผ้าพรมเนาะผ้าพรมตัวเดียวเนี่ยวะเงินเอ้าเอาละกับนบนบเพิ่นเด้อ่าซองสองเบิ่งเอานบใช้ใส่กล่องนี่เนาะเอออะไม่เท่าอันขอบอกขอบใจเพิ่นได้ด้วยไม่เท่าขอบใจด้อย อันบ่แม่นเงินคลองหนองเด้อเป็นเงินคลอ,อ,องอันผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นอยู่ทางประเทศไทยเพิ่นมีชื่อว่าอ้ายเข้มเพชรนะอ้ายเข้มเพชรประจิตเพิ่นได้ฝากมาถ้าหากไปเห็นครอบครัวใดที่อ่าหากขัดสนแบบขาดเคิร์นหนินะแบบเลี้ยงลูกคนเดียวบ่มีผัวหรือว่าบ่มีแม่งสิเอาเงินโซนนี่มาใหา้ก่อนเถอนนะเด้อเอาลงก็ได้มือเอาลงก็ได้บ่เป็นหยังอ่าโบต้องเฮ็ดจี๋เด้อลูกเด้อโบเดาเฮ็ดจีด๋ไปซื้อข้าวบ่ได้เด้อลูก อะเก็บใบสะเก็บใบ่าเก็บใบ่าเก็บใบ่าเดี๋ยวแม่เดี๋ยวลงไปผุ่นแม่จะซื้อขนมมาให้กินแม่ไปซื้อขนมมาให้ชิดื้อเด้อเออเอื่อยสมมุติว่าสมมุติว่าน้องเอาคลิปนี้ลงไปถ้าว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นอยากซวยเอื่อยนี่เอื่อยยังใดยังไดเดี๋ยวนี้เอื่อยความต้องการอยากได้ยังใดขอบคุณมียังไดเอื่อยต้องการเป็นยังแบบมันจำเป็นแท้แแบบต้องการใส่อยู่ในเฮือนนี่นะเป็นมงอีกว่าเลยว่า มันขาดแล้เบ่เ้นเป็นมงเป็นผเชื้อเป็นนันก้างการ่อเออมาเทาเอาไว้ซะบอเดน่ิขาดแล้วมาเทาเว้เ้ิกินแล้วแจคมไอ้นงารเอาเทาไว้ซะเอกินนมซะกินนมซะกินนมซะ เทงเรอค่อนข้างดี้นาะเพื่อนเป็นฟ้าเดี๋ยวลูกไปเวิ้งทางในนึงได้ไหมเด้อเองเนาะเออม้าหน่เป็นม้แม่ปะอ๋อโอ้บกัตตี้คือ่าค้างแท้แม่ตุ่มน้ำให้ยังกินนีตุ่มนี้ ต้มนำลวกไก่ต้มนำลวกไก่จิขาไก่กินที่อ๋อคือเอาหมอหน่อยแท้ะนะไก่หน่อยมะอ่เฮ้ยน้องเนี่ยมันก็มีซาลี่ใช่ยังเนาะเออทางนี้มันบ้นใบคือเหม็นคลองขนงนี้จะแม่นเราให้เนาะน่าจะแม่นเราให้เหม็นเราให้ไหมน่ะเอ่ออ๋ออ๋ออ๋ออออ๋อนี่เราให้ใช่ไหม

นี้นั่นดอกไฟสากเอาไปสากยังไะเออยนี่ไปมืดอะไปสากก็ใช่สากบานดนใจโอ้ไก่เต๋อไปนองเอาไปแต่ถ้าจำจำเป็นจำเมื่อคืนเนาะเออโอ้วิทยุทานดินต่ก้อนก็มีดด้วยยังสบใยวะวิทยุนี่ยังดีอ่ะยังดีอยู่เออ กะบหูเรื่องราวชีวิตของเอ๋ยเพื่อนนี่แหละเอ๋ยเพื่อนกัอายุสี่สิบกว่าแล้วมีลูกหน่อยคนนึงแล้วก็แม่เทามาอยุนั่มาเลี้ยงลูกกันนะพี่น้องเนาะเท่าที่สัมผัสไปได้กี่น้อยนึงแหละสภาพเผื่อเพื่อนกัเป็นคือเนนี้แต่ว่าทางเทิงกัค่อนข้างดีพอสมควรเพราะว่าอยู่บ้านนีดแล้วทางมดอยู่บ้านนีดเลยคือบ่มีพายมุงซังกะซีมีแต่มุงจังสี่เนาะกะฝนตกฝ่าแดดกัอยู่ได้พี่น้องถ้ามันเก่ามาเขาเจ้าก็สวยๆกันเปลี่ยนกันนะนะแต่ เฮือนอื่นมีมดก็คือมีพอมีแม่มีลูกมีคมมดแต่ว่าอย่างใจครอบครัวเอ่ยนี่บ่มีพอบ่มีอันหัวหน้าครอบครัวที่เป็นผู้ชายะนะเป็นไงคือบ่มีกําลังแห้งในครอบครัว่ะพวกเฮาก็เลยอ่าได้นําเอาความช่วยเหลือของของ,ของอายเข้มเพ็ดมาช่วยเนาะอ่าลงมขึ้นขอบใจผมเลยเนาะ ข,ขอขอบอกขอบใจลายๆเนาะทางอา ch, it, ้ายเข็มเพ็รประจิตก็ข้ใหาอ้ายจงยูดีมีสุกยูดีมีใส่ความเจ็บยาดความไข่ยามีขาใข้อหายลำหายรวยที่ได้ซวยขอบครัวของเอทีนี่เนาะ,ะวังว่าบรรดาพ่อแม่พี่น้องที่เขามาติดตามฮับชมเป็นกําลังแห่งใจเนาะ้า้ฮับชมถ้าได้หูหเรื่องราวของเอยแล้วกาคงสี ่วยกันกดไลค์กดแชร์กดสับสก์เป็นะเพื่อให้หลายๆคนได้เบิ้งได้ชมนํากันเพื่อว่ามีเพื่อจะบุญเพิ่นมาเห็นเราเพิ่นถักอยากซวยมือหนาะอ่าคุคิวกับอ่าที่ใดขึ้นมาบานนี้ไหมนะพพ่น้องเนาะที่ใดมาซวยเรือยเอ่ยเพราะว่าปัจจุบันนี้ความจําเป็นยุของครัวเอื่ยก็คืออย่างบ่ท่านมีผัดเสื้อเธอเนาะมีเต่มุ่งกัาบอ,อ่าสาดห้ลูกหน่อยนอนซื้อถ้าต้องความต้องการในแทก็คือถ้าเพิ่นซวยก็คืออย่างไดเป็นผัดเสื้อเนาะ อ่าโอเคพี่น้องไคตั้งใจแลนะ้วเนาะเอ้ยเพื่อนอยากได้ทาผู้ยหายใจบุญทาอะไรอยากซวยก็สามารถติดต่อคุกคิวได้ตามข้อมูลที่ขึ้นอยู่หน้าจอได้เลยพี่น้องเราพบกันไหมใน ep ต่อไปพี่น้องเขาหายโม่สุู้สุคนจงมีแต่ความสุขสดใสสมวังตลอดทุกทีวาราติการพี่น้องสบายดี